ครับผมสวัสดีครับผมนะครับเออคลิปอีกคลิปหนึ่งครับผมมื้อนี้จะเฮ็ดลาบปลาตะเพียนกินนะครับ ไปใส่หม่องมาครับผม เบอร์ใส่หม่องมานะครับ ผมนะครับ กินข้าวเที่ยงมื้อนี้ครับ ผมเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีนะครับพ่อครัวก็เฮ็ด
อืม
ครับผมนะครับมื้อนี้ลาบปลาตะเพียนกินนะครับ ตอนนี้ปลาขี้ขึ้นหลายเหรอวะฮะอู้
โอ้กินแต่หญ้าเนาะ
โอ้มานี่ก็ขี้นะครับผม โอ้มีแต่หญ้าเลยไหมโอ้
ขนาด
มาเบิ่งพ่อครัวครับผมแหล่ปลาเฮาสิเฮ็ดลาบปลาตะเพียนมื้อนี้ปลายังหายใจอยู่เลยวะขอโทษนะครับ อย่าดราม่าเด้อ
ของกินเนาะ
ของกิน อือหือมีดโอ้มีดคมเว้ยโอ้อืมเขาท้าเว้ยเขาท้าเว้ยอือหือ
ช่วงนี้บ่เอาจาง
โยนทิ้งบ่เอาให้หมากินบ่เนี่ยที่เหลือ
โอ้ต้มแล้วเนาะ
เอาบ่นึกว่าบ่เอานะโอ้ว่ะครับโอ้แล้วมาแล้วเนี่ยโอ้ครับวันนี้ พ่อครัวพ่อครัวคนเก่งนะครับหั่นอยู่โอ้หั่นกระทานเนาะบ่ฟักบ่สับเลยบ่เอาแบบนี้เลยบ่
ฟักแล้วครับ
บ่
หั่นไว้ก่อน
หั่นไว้ก่อนโอ้ว่าเนื้อปลาแม่งเนาะ
ฟักฟัก อืม
ปลาสดๆนี่อู้คือสิหวานเนาะกินซาซิมินะ
เอาซาซิมิจิ้มบ่ล่ะ
เออเว้ย
เดี๋ยวปาดให้
โอ้น่าสิมีดใหญ่กว่านี้เว้ยโอ้โหครับตอนนี้กำลังฟักแล้วครับผมโอ้ว่ะเบิ่งหน้านะครับพ่อครัวมีเมียยังครับผม
เอาต้องอันนี้แหน่
อ๋อหาเมียได้ละมั้งขยันขยันปานนี้
เอาไว้
อ่าเออว่ะมีดโอ้
เมียยังบ่มา
เมียยังบ่มาบ่
เออ
โอ้ไปล้างผักก่อนนะว่ะ
เดือดบ่น้ำ
ครับ อันนี้เราก็สิต้มโครงมันล่ะครับ กระดูกมัน โอ้น้ำเดือดๆร้อนๆเลยว่ะโอ้ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วครับ อือหือใบมะขามเนาะตะไคร้
ร้อย
ตะไคร้หรือตะไคร้อ๋อ
มากินไข่
โอ้นะจะหน่อยครับปิดไปก่อน โอ้มึงลวกก็บ่บอกกูเลยว่ะ
แล้วก็
ถ่ายวิดีโออยู่ไหม
เอาก็
อันนี้ลูกเนื้อปลาแล้วครับผม
อืม
อือหื
ล้วนล้วน
อล้วนๆเนื้อเด้งๆดึงๆครับผมปลาตะเพียน
เฮ็ดเนื้อเด้ง
อือหือ
ลวกทำเนื้อเด้ง
น้ำลายหกแล้วไหมน้ำลายหกได้ที่ละอือหือ
ได้ที่แล้วครับ เฮ็ดหยังน่ะ
ล้างหอมครับ
อ๋อนึกว่าแต่ขอหอม
อืมไปขอไผ่หน่อยหอม
บ่
ตั้งไว้ขอไฟเหรอ
เออไผ่เสียให้หอมเบอร์
อืม
ล้างหอมมักกี้ครับ
ยายล้างขี้ปลา
บัดนี้ทายังเนี่ยซอยอะบัดนี้ หาซอยบัดนี้
ลงขีดปลาครับเฮ็ดให้สะอาดแล้วก็กิน อย่างแซ่บขมอำลำ
โอ้เนาะ เขาท่าดีเนาะโอ้ว่ะ
โอเค นะ ใช่ปะ
ซอยหอมครับซอยหอม ครับผมบัดนี้มาเฮ็ด ลาบแล้วครับผม กำลังปรุงครับผม ว้า คือจังปลาดุกมื้อนั้นเนาะ โอ้เนื้อตึงดีเนาะปลาดุก ครับ พริก ป่นครับ อื้อหือ
ใส่หลายๆเลยพริกป่น ใส่น้อยมันบ่แซ่บ
อืม คลุกเคล้าให้เข้ากันบัดนี้
ข้อยว่าดามเบ็ดเจ้าฮักแท้มันใหญ่แฮง
น้ำปลาร้าครับจักหน่อยให้มันนัว ซุมื้อนี้น้ำปลาร้าใส่ได้ซุอย่างเนาะ
อืม
หอม
หอมเพิ่น
ผักชีซอยครับผม
หอมเพิ่นก็แห้งอันนั้นน้อยๆหอมเพิ่น
อืมแค่นี้แหละ หายากว่ะ อื้อหือ
นี่พอเอาลงไว้สิ สุกแล้วบ่
สุกแล้วบ่
ใส่น้ำปลาร้าแล้วบ่
ใส่แล้ว
มันเป็นจั่งใดแหน่ซั้นส้มบ่
เขาใส่หอมแล้วก็
อือ
ครับได้เวลาซิมแล้วบัดนี้ ใส่ผักอิหยังคือเอิ้นว่าใบหยังวะ
ใส่แล้วแหน่
ใบสะระแหน่
จืดแล้วเค็ม เป็นจั่งใดแซ่บบ่ ถ้าบ่แซ่บก็
จืดอยู่หน่อยนึง
อืม
นิดเดียวนิดเดียว ค่อยว่าบ่เผ็ดเนี่ยบ่เผ็ดปานใดอะ
บ่เผ็ดบ่
อืม
จัดให้
อื้อหือ
อันนี้
อื้อหือใส่พริกว่า
อ้าว
อื้อหือเนาะบัดนี้
คนที่ละเจ้า
เอาคนละบัดนี้
อ้าว
เออเดี๋ยวลงมือเห็นแม่เออพอแล้ว
อือ
อื้อหือ
บัดนี้เป็นมนุษย์ได้บัดนี้เนาะ
โอ้ลืมใส่บักนาวเนาะที่หลังมันบ่
ใส่แล้วมะนาวเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
อ้าวบักนาวใส่แล้วบ่ ไม่ไม่เปรี้ยวเลย
เอ้า
มะนาวไม่เปรี้ยวเลย
มะนาวไม่เปรี้ยว
มะนาวนี่มันบ่เปรี้ยวนะ
ใช่ อืม
มะนาวนี่
อ่าอีกคำหนึ่งนะ
เยอะนะ
อื้อหือ
แม่ใส่แล้วหน่วยใหญ่ๆแล้ว
ครับผม อือหืออืม
คือว่าบ่เปรี้ยว
อือหือน่าครับ
เอ้า
พอละอือหือ
อืม มันยังบ่เปรี้ยวมะนาวนี่
อืม มะนาว
เลย
อือหือ
กินเลย
ครับซิมต้มกระดูกปลาครับผมบัดเนี่ย
แค่ดูปลาหัวปลา
เออหัวปลาบอกกระดูกปลาน้ำ
หัวปลา
หัวปลา
กินแล้วอร่อย
ครับผม
จัดอาหารตอนเที่ยง
อร่อยไหม
ห่อนปะวะ
หัวแล้วเนาะ แซ่บปะ
เป็นจั่งใดนัวบ่
เครื่องยังบ่นัวเลย
ใส่ยังขาด
ตาบ่ได้เฮ็ดใส่อิหยังบ่
ขาดยัง หอมบ่ใส่แล้ว
ขาดข้าวคั่ว
ถือดูดูดูไล่ดู
ดุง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 มาแล้วครับผมลาบปลา กับข้าวเที่ยงโอ้ฟุกเว้ยมื้อนี้เว้ย ได้กินลาบปลา อือหือครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว
ลุกเลยพ่อพ่อเข้า ของร้อนครับของร้อน
วาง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 ต้มกระดูกปลาครับผม
มีพัน
ครับบัดนี้เฮาก็สิกินข้าวเที่ยงนะครับเมื่อกี้ลาบปลาเดี๋ยวพามาเบิ่งมีหยังแหน่อันนี้ครับ ผัดบะคุง
กับปลาป๋อง
กับปลากระป๋องสมัยก่อนนะครับกิน นี่ครับผมลาบปลาตะเพียน อันนี้เป็นกระดูกมันเป็นหัวมันนะครับต้ม อือหือแล้วก็ ปลาจอมหมกนี่ครับปลาจอมโอ้ยคือแซ่บมาตัวนี้เนาะ
ปลาจอม
บุก
ครับผม
ปลาจมุก
ไปคุยกับบักขาม
อือหืออ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวลองลองชิมก่อนลองชิมก่อน
ผู้ใด ผู้ใดอยากกินติดต่อคุณภูมิมานะครับ
โอ้โหคนผมนะอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยว ต้มมานะใส่ถ้วยมาแล้ว
เป็นเกียร์
อือหือ
คนเอาเกียร์อยู่ว่า
อือหือ
บ่เกาะ
เป็นไง
เดี๋ยวอีกอีกคำหนึ่งยังบ่หูนะ
เหรอยังบ่ฮู้เหรอ
อือหือ
อืมเป็นไง
ครับ
เฮ็ดคือจะบ่เฮ็ดคือจะบ่เป็น
ยังบ่หู เดี๋ยววันนี้มาซิมลาบครับลาบ
อ่าอ่าอ่า
บ่เกาะเนาะ
ลาบปลามันเมื่อกี้ปรุงเองเด้อืมเขาปรุงเขาปรุงตอนถ่ายเนาะ
อืม อ่าอ่าอ่าโอเค
อีหยังว่าจะพักอีหยังเออ
อือหือ
เป็นไง
ผักกาด
แซ่บครับแซ่บ
เหนียววะ เหนียววะ
บ่เหนียวครับบ่ข้าวน้ำ
อืม
เอาบ่เอา
อือหือ
อร่อย
ล้างเอาให้เบิด
เดี๋ยวอีกคำหนึ่งก่อน
อ่าอ่า ได้ไหม
เจียวอู้เจียวล่ะ
อ่าโอเค
อือหือ
อืมแรม
อ๋อมันบ่หลายต้ม
โอ้ย
ผู้มันบ่ได้
กินแล้วครับไปเนี่ย
เยี่ยม
เอามา ไปยัง ครับ เดี๋ยวก็
โอ้ยเผ็ดเผ็ดแห้งแท้
เจียวผักอันนี้
ใบยังเนี่ยบ่แม่นท่อมเด้อบ่แม่นท่อมเด้อ
บ่แม่น <laughs> บ่เฮ้ยอะไร
<laughs> บ่แม่นท่อมเด้อบ่แม่นท่อมเด้อ
ดีมาก อันนี้ดีปลาคอนะครับเขาเรียกว่าดีปลาคอบ่เคยกินนะผมสิลองกินเบิ่ง
เออ เออ กินไหม
อือหือเนาะ ลองสินะ
กุยไงกุยไง
ตัวใหญ่แล้วบ่
อืม
ไปเนี่ย
ถ้าเบิ่งมันจะขม
นะ
คมบ่
เฮ้ยสุดยอดแล้ว
เอ้าข่อยบ่เคยกินได้เนี่ย
หามค่ายนะ
มั่ว
ยอดเลย
ขึ้นลงเลยแล้ว
ใส่หลายบ่
แต่บ่
อย่าเห็นหน้าตาดิ <laughs> ผมบอก
เนาะผมเต็มลำเต็มเที่ยวแล้ว
เจ้าก็บ่บอกว่ามันขมแห้งเอ้ยมันต้องกินที่ใบอือหือ
แล้วยายามันเป็นยา
เป็นยา
เออเป็นยา
อือหืออือหืออือหือ
เหมือนท่อมแหละท่อมกับผมอยู่
แบบ
ผมอยู่ครับแต่บ่ปานใดมันต้องกินที่ละใบเนาะบ่ฮู้ว่า
เออเออเออ
โอ้เอาจักใบว่าสามใบพุ่นมาแล้ว
สุดยอดเลย
มาเด้อครับกินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้อง พี่น้องบองไป ไปกินมาจืดเว้ย
แล้วอยู่กันน้ำปลาไม่อีกเลย เอาน้ำมาใส่อีกเลย
จืดครับ กินไปเลยเว้ย
น้ำ เยอะในหม้อ
เดี๋ยวมันคนเลย
เอาครับผม <laughs> ใช่บ่บอกกูเลย นี่กระดูกครับ ครับผม ปิดคลิปก่อนนะครับอิ่มแล้ว เดี๋ยวจะแบบไปงานต่อที่ไหนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยครับ เป็นกำลังใจให้แน่ครับผมแค่นี้ครับ เดี๋ยวแทะหัว ปลาตะเพียนก่อน มึงว่าต้องเข้าใกล้ขนาดนั้น โอ้ย